สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันเป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline ตอบคำถามภายในใจว่าเรื่องราวนั้นนะคะ ไปต่อได้หรือไม่ได้รับไว้เป็นพลังงานที่ดี แล้วก็ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆจากใจนะคะ topic ของเรานะคะก็คือ ในเวลานี้ใครคิดถึงคุณอยู่นะคะ ในเวลานี้ใครคิดถึงคุณอยู่ 3 กอง 1 2 3 3 ภาพ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดภาพใดเลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ กับ topic ของเราในวันนี้ใครคิดถึงคุณอยู่นะคะ เรามาดูซิขอพลังงาน แห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ 1 ออกมาแล้วนะคะ 2 ไม้เท้า คนทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้ค่ะ คนนี้มีความมุ่งมั่นและจริงจังมากๆนะคะ เขาเฝ้ามองคุณอยู่และเฝ้าดูอนาคตด้วยนะคะ ว่าจะเป็นไปยังไง ว่าจะเป็นไปเมื่อไหร่นะคะ 1 ดาบอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้ค่ะ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยเข้ามาเคลียร์เข้ามาชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นความอึดอัดภายในใจของเขาระหว่างคุณกับเขายังไม่ค่อยเข้าใจกันหรือว่ารอการที่จะ เริ่มต้นในเรื่องของการเป็นคู่รักกันนะคะ และคุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันก็ได้นะ การจริงจังนะคะ การชัดเจน 10 ดาบนะคะ ความรู้สึกของคุณกับเขาเหมือนกับมันนิ่งแล้วมันจบไป และเขาอยากจบปัญหา ระหว่าง เขาอยากจบปัญหานี้ไปอะค่ะ10 เหรียญ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะมีทรัพย์สมบัติ มีพร้อมทุกอย่างแล้วอะค่ะ เป็นคนที่มั่งคั่งมั่งมีในตัวเองนะคะ เป็นผู้นำได้ระดับผู้นำระดับผู้บริหาร CEO เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ แล้วก็ส่องคุณอยู่ เฝ้าดูคุณอยู่ไกลๆ เขาอยากที่จะจบปัญหาตรงนี้ไปเหลือเกินนะคะ มันเป็นความรู้สึกของการที่อยากที่จะเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ 7ถ้วยนะคะ 7ถ้วยออกมาเอง การเฝ้าคิดถึงคุณอยู่ไกลๆนะคะ การที่ได้จินตนาการความมโนถึงคุณ แม้ว่าตอนนี้จะเป็นความที่ อยู่ไกล และก็มีความนิ่งอะไรก็ตามแต่เขายังคงคิดถึงคุณ และยังคงคิดหาวิธี แล้วก็คิดถึง อนาคตอยู่นะคะ ว่าจะ เป็นไปแบบไหนนะคะ ว่าจะอะไรยังไงนะคะ และคนคนนั้นเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะ เป็นอัศวินไม้เท้า แล้วก็เป็นคนที่พ่อม่ายแม่ม่ายได้ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วก็ เป็นคนที่มีอดีตเรื่องรักความเจ็บปวดซ้ำเศร้าที่แสนสาหัสมากๆนะคะ แล้วก็เป็นนักสู้ เป็นนักอดทน ทำงานเก่งนะคะ เป็นระดับผู้นำได้ คนทางไกลได้ เป็นคนที่ มีความอดทนสูงมาก และยิ่งเขามีอดีตที่เจ็บปวดขึ้นมาเมื่อไหร่ เขาจะต้อง ให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไป step by step นะคะ อาจจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้ และเป็นคนมีฐานะนะคะ เป็นระดับ CEO ระดับหัวหน้าได้ ถ้าคุณได้รู้จักกันแล้ว คุยกันแล้ว เขาอาจจะส่องและมองโซเชียลคุณอยู่นะคะ 9ดาบนะคะ เขารู้สึก ระหว่างคุณกับเขามันต้องมีอะไรกันที่ไม่เข้าใจ นะคะ ต้องมีปัญหากันแน่ๆ หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่านิ่งไปแล้ว เขารู้สึกว่ายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังคิดถึงปัญหาระหว่างคุณกับเขาที่มันไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้เลย บางทีมันก็รู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็ณโมเมนต์นั้น เขาเป็นราชาดาบค่ะ ราชาดาบผู้ซึ่งเป็นคนธาตุลมนะคะ มีความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆจริงๆนะคะ ตัดก็คือตัดจบก็คือจบ มีความสุขแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ ชัดเจนมีเหตุผลมากๆนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์หน้าตาดีนะคะ อาจจะสูงหล่อหน้าตาดีมากๆเลยนะคะ มีคนชอบชื่นชอบเขาเยอะ เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ แต่เขายังไม่ได้เลือกหรือว่า commitment กับใครนะคะ รู้สึกว่า เขายังคงอยู่ในโซนของเขาที่นิ่งนะคะ ที่เงียบ อ้อยออกมาแล้วนะคะ เขาอยากจะขอโอกาสการเริ่มต้นการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ 1เหรียญเห็นไหมคะ อยากจะ offer บางสิ่งบางอย่างให้คุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ เฝ้าคิดถึงคุณอยู่ คุณอาจจะได้รับ อะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขานะคะ รับการติดต่อจากเขา แล้วก็ได้รับการพูดคุยกันก็ได้นะคะ ในเวลานี้เขาคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็หวังว่าที่จะได้มีโอกาสนะคะ ที่จะมาพูดคุยกัน ที่จะได้เคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกันนะคะหนึ่งดาบเคลียร์ใจแล้วก็เคลียร์ความชัดเจนระหว่างคุณกับเขา ความสัมพันธ์นั้นมันจะเป็นไปยังไง มันจะเป็นไปต่อได้ไหม แต่ในความหวังของเขาคือความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ ถึงแม้อดีตเขาจะมีความเจ็บปวดมาก่อน แต่เขาอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งต่อไปมันมีความมั่นคงในเรื่องของคู่รักที่แบบเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจกันได้ เพราะในอดีตที่ผ่านมาเขาเจ็บปวดเสียใจเหลือเกินนะคะ แต่เขายังคงมีความหวังอยู่นั่นเอง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ตัดสินใจไปต่อกับเขา เขาก็ต้องเคารพนะคะ ในการตัดสินใจของคุณนะคะ ประมาณนี้นะ คุณกองที่1นะคะ ในเวลานี้ใครคิดถึงคุณอยู่นะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมฟังไว้เป็นไกด์ไลน์แล้วก็เป็นพลังงานนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรัก เร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลัง สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ในเวลานี้ใครคิดถึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตด้วยนะคะ สื่อให้ทราบด้วยค่ะ อัศวินดาบนะคะ ซึ่งเป็นธาตุลมนะคะ เป็นคนที่พร้อมลุยแล้วก็มุ่งหน้าไปต่อมากๆนะคะ มุ่งหน้าเดินทาง การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ อย่างรวดเร็วกระทันหัน ความรวดเร็วของอัศวินดาบนะคะ ผู้ซึ่งควบม้านะคะ วิ่งอย่างไม่คิด อุปสรรคขวางอยู่ทีเดียวนะคะ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยนะคะ คนธาตุลมเขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวเวลาที่คุณ happy กับชีวิตของคุณอยู่ ทำอะไรยุ่งๆอยู่นะคะ เขายังมีคุณอยู่ในหัวใจอยู่เลย ยังหวงแหนนะคะ ยังกุมความรู้สึก ระหว่างคุณกับเขาไว้อยู่จริงๆนะคะ ยังคงส่อง ยังคงมองคุณอยู่นะคะ ยังมีคุณอยู่ในหัวใจนะ เฝ้าคิดถึงคุณอยู่นะคะ แม้ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำอะไร อาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้ค่ะ King of Pentacles นะคะ คนที่มีความเป็น มั่นคงรักเดียวใจเดียวมากๆ เห็นไหมคะ มีเหรียญเหรียญเดียวที่อยู่ในมือนะคะ ที่จับไว้ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีนะคะ นิ่งๆ เงียบๆ สุขุมนุ่มลึกนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ และเป็นคนมองความสัมพันธ์แบบ step by step ค่อยเป็นค่อยไป และมองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้ และเป็นความสัมพันธ์แบบมั่นคงมากๆ เพราะว่าตัวตนของเขามีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินอาจจะเป็นระดับผู้บริหาร ระดับผู้นำระดับหัวหน้าก็ได้นะคะ ออกมาแล้วนะคะ 2 ใบ Strength นะคะ เขาเป็น The Emperor ค่ะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่อายุแก่กว่าคุณมาก หรือว่าแก่กว่าคุณมาก 10 กว่าปีก็ได้ เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ เพราะว่าคุณอยู่ในหัวใจเขาตลอดเวลา Strength นะคะ คุณเหมือนกับต้องมนต้องสะกดเขานะคะ คุณสะกดให้สิงโตตัวนี้กลายเป็นสิงโตตัวน้อยๆนะคะ ที่อยู่ในสายตาของคุณตลอดเวลานะคะ จะทำอะไรอะไรยังไง ก็รู้สึกว่าคุณยังโดดเด่นอยู่ในสายตาแล้วก็หัวใจของเขาเสมอเลยนะคะ เขาเป็นคนตรงๆ นิ่งๆนะคะ นิ่งมาก ตรงมาก พูดจริงทำจริง แล้วก็ตรงๆ อาจจะดูบางทีแบบ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังมีความโรแมนติกอยู่นะ คือนิ่งแบบผู้ใหญ่มากๆนะคะ ถ้าคุณได้คบกับเขาแล้วก็ เขาจะนำพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์แบบ มั่นคง step by step นะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แล้วมันจะเป็นรักที่เขาต้องอยากแต่งงานด้วยนะคะ The Emperor ผู้ซึ่งมีความ พร้อมในการเป็นพ่อ การเป็นหัวหน้าครอบครัว พร้อมในเรื่องของการแต่งงาน แล้วเขาก็มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ ถึง The Emperor ผู้นี้ไม่มีเงินมากเท่าไหร่ แต่เขาก็จะหามาให้คุณได้ แต่ถ้าเขามีฐานะเป็นระดับผู้นำมีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ เป็น King of Pentacles เป็นผู้มีฐานะมั่นคง เขาจะ support ดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ยอมให้คุณลำบากหรือว่า ไม่ให้คุณได้ลำบากเลยอะค่ะ คือดูแล support คุณอย่างเดียว โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขา อยากได้ความสัมพันธ์แบบมั่นคง แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ 5 เหรียญ ระหว่างคุณกับเขาอยู่ไกลกัน อยู่ทางไกลกัน แล้วเขาก็เหมือนรอคอยคุณอยู่นะคะ แม้ว่าจะต้องแบบช้าๆ แล้วก็รอนานมากนะคะ รอจนหัวใจบางทีมันท้อ หัวใจบางทีมันคิดถึงมากๆเหลือเกินนะคะ Six of Pentacles 6 เหรียญ คนคนนี้เป็นคนน่ารักนะคะ จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มี สิ่งที่เขาต้องดูแลบริหารการจัดการเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ บริวารของเขาและเขาอยากมาเป็นผู้ดูแลและ take care คุณ นะคะ เขาอยากมาเป็นผู้ดูแลแล้วก็ take care คุณ อยากมา support คุณนั่นเองนะคะ เขาเฝ้ารอคอยเวลาอยู่นะคะ เวลาที่จะเก็บเกี่ยว เวลาที่จะให้ เวลาที่จะช่วงไหนจะเป็น timing ที่ดี ตอนนี้มันมี 7 เหรียญแล้ว อีก 3 เหรียญเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่นะคะ The Magician นะคะ ความสัมพันธ์มันจะดำเนินไปทางที่ดีมากๆ เพราะเขาเป็นคนที่ฉลาด นะคะ ฉลาดเก่ง แล้วก็เขามองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้ แบบในความเป็นจริงนะคะ ถ้าคุณได้ติดต่อสื่อสารออนไลน์จากเขามาก่อน ได้คุยออนไลน์แล้วก็มาเจอกันเนี่ยนะคะ เขาก็จะ ทำให้ คุณเห็นตัวตนของเขาที่จริงๆนะคะ เหมือนกับว่าได้เดทกัน ได้สัมผัสกัน ได้มองหน้ากัน ได้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ใช้ชีวิต ได้แบบ take action หรือว่า take time กันไปสักพักหนึ่ง เขาเป็นคนที่ฉลาดเก่ง มีไหวพริบ มีความรู้ มีความสามารถ สามารถมองคุณออก แล้วก็สามารถรู้ ทุกๆสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ รอบรู้ไปหมดเลยทีเดียวนะ คนทางไกลก็ได้นะคะ Six of Pentacles Six of Swords 6 ดาบนะคะ เขาเฝ้ารอคุณอยู่ถึงแม้ตอนนี้มันจะมีอุปสรรคช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่รู้สึกว่า มันยังมีความรู้สึก ของการเฝ้ารอที่จะได้เจอนะคะ ที่จะได้พูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือว่าอะไร เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังคิดถึง ยังคงอยากที่จะมีโอกาสนั้นที่จะได้เจอ แล้วก็ได้พูดคุยกับคุณ ถึงแม้ว่า ตอนนี้มันจะยังไม่สามารถ take action ได้ แต่เป็นการเฝ้ารอนะคะ แล้วก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ในหัวใจเสมอเลยนะคะ ยังมีคุณคนเดียวนะคะ ก็ประมาณนี้นะ คนกองที่2นะคะ ตอนนี้ใครคิดถึงคุณอยู่นะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline นะคะ แล้วก็สมหวังในความสุขในความรักทุก สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ในเวลานี้ใครคิดถึงคุณอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่3ค่ะ Judgment Judgment สื่อให้ถึงอะไรคะ คุณต้องการรู้ความจริงอะไรหรือเปล่านะคะ Six of Cups คนที่คุณคุ้นเคย นะคะ ที่คุณรู้จักดีนะคะ 6ถ้วย ความรู้สึกเก่าๆ ความอบอุ่น ความคิดถึง มากๆอยู่ตรงนี้ เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ คุณจะได้รู้ความจริงบางสิ่งบางอย่าง เขาจะมาเปิดเผยความจริงอะไรให้คุณรู้ คุณกับ เขาอาจจะ ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ นะคะ และก็เหมือนกับว่าเวลาที่ได้เจอกันมันตกหลุมรักกัน แล้วก็เหมือนเป็นรักแรกพบ มันรู้สึกอบอุ่นมากๆ แล้วก็คุ้นเคย เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกันนะคะ มี passion มีแรงดึงดูดเข้าหากันมากๆเลย เหมือนกับเป็นคนที่ ตามหาแล้วก็รอคอยกันมานานแสนนานนะคะ อะไรประมาณนี้นะ คุณจะรู้สึกอบอุ่นนะคะ เหมือนได้กลับบ้านตอนที่เจอกับเขาครั้งแรก The World นะคะ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ คนทางไกลนะคะ คนที่คนนี้เขาเฝ้ารอคอยการกลับมา มันเป็นความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็เป็นการที่แบบเริ่มต้นไปทางที่ดีด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ ถ้าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ มันสามารถไปต่อได้นะคะ มันจะจบ แบบ happy ending มากๆนะคะ แต่ถ้า Judgment หมายถึง คุณจะได้รู้ความจริง คุณจะได้พูดคุย เคลียร์สะสางปัญหากันนะคะ ถ้าความสัมพันธ์มันไปต่อได้ มันจะไปต่อได้ในทางที่ดี แต่ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อไม่ได้ มันก็จะจบลงด้วยดีนะคะ เพราะว่า 5 ถ้วยนะคะ ความที่เขารู้สึกเสียใจนะคะ คนนั้นทำให้คุณได้รู้สึกว่า เศร้าเสียใจหรือว่าร้องไห้อะไรก็ตามแต่นะคะ เขารู้สึกคิดในสิ่งนั้นที่เขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจเกิดขึ้นกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วทำให้เขารู้สึกว่า ทำให้เขารู้สึกคิดนะคะ กับสิ่งที่ ทำให้คุณเสียใจตลอดเวลา มันยังเป็นอะไรที่อยู่ภายในใจของเขานะคะ ยังไม่เคยลืมเลือนนะคะ หนึ่งเหรียญ การขอโอกาสการเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ การขอโอกาสนะคะ การขอโทษ การไปต่อเนื่องความสัมพันธ์ การ offer ของขวัญบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณอาจจะมีโชคลาภบางสิ่งบางอย่างด้วยที่เข้ามานะคะ มันจะเป็นความโชคดี และคนคนนั้นอาจจะเป็น คนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาก็ได้นะคะ และระหว่างคุณกับเขามันมีการทิ้งระยะห่างออกไป มันเป็นการนิ่งออกไป หรือเป็นแค่ keep in touch กันนะคะ หรือว่ากำลังคุยกันอยู่บ้าง คุยบ้างไม่คุยบ้างอะไรแบบนี้นะ รอคอยการปรับในเรื่องของความรู้สึกและความเข้าใจกันนะคะ เขาต้องการแบบนั้น เขาอยากที่จะเริ่มต้นขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วก็เริ่มต้นขยับสถานะเป็นคู่รัก เจ็ดไม้เท้า เขาต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะ คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาอยากไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆเลย แล้วก็อยากขอโอกาสด้วย แล้วก็อยากที่จะเปิดเผยความจริงในใจอะไรให้คุณรู้ในสิ่งที่เขาคิด แล้วก็ต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ อยากให้มันเป็นอะไรที่มั่นคงนะคะ แล้วก็จับต้องได้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มันอบอุ่น แล้วก็คุ้นเคยมากๆเลย ที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณมันมีความสุขมากๆ และเขาอยากที่จะแบบเดินทางมาหาคุณนะคะ เดินทางมาหาคุณ แต่ก็รู้สึกเสียใจเหลือเกิน ที่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ อยากขอโอกาส อยากปรับความเข้าใจ อยากที่จะต้องการที่รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ The Death เขาอยากกลับมานะคะ มันยังไม่จบเลย อะไรก็ตามแต่ มันเหมือนกับว่าเขารอคอยการกลับมาอยู่ กลับมาเพื่อที่จะ ขอโอกาส กลับมาเพื่อจะเป็นคนใหม่ สามไม้เท้า จริงจัง ซีเรียสมากๆจริงๆ ไม่ได้มาเล่นๆ เฝ้ามอง เฝ้าส่องคนอยู่ แล้วก็มองไปยังอนาคต มองไปไกลนะคะ ว่ามองออกไปว่าอนาคตจะเป็นแบบไหนนะ เรือนี้จะมารับฉันเมื่อไหร่นะคะ เครื่องบินจะบินได้เมื่อไหร่ <laughs> นะคะ มันจะมีโอกาสหรือช่วงจังหวะเวลาไหนบ้างที่เมื่อไหร่จะมาถึงสักทีนะคะ มองอย่างตั้งอกตั้งใจนะคะ ปักสามดาบล้อมรอไว้แล้ว เพื่อที่จะได้เดินทางมา เพื่อจะได้เจอคุณ แล้วก็อย่างมุ่งมั่นมากๆเลย สามไม้เท้ามันเป็นอะไรที่ซีเรียสจริงจังนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คนทางไกลคนนี้นะคะ มีความตั้งอกตั้งใจสูง มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็หนักแน่นพอสมควรมากๆเลย แล้วก็เป็นนักสู้ด้วยนะคะ อัศวินไม้เท้า ความ ความเป็นนักสู้ที่มันลุกโชนอยู่ภายในใจของเขานะคะการที่จะต้องก้าวต่อไป เดินหน้าต่อไปแล้วก็รอคอยจังหวะช่วงเวลาที่ดี แม้ว่าจะมีอุปสรรคไกลแค่ไหน อุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ ไม่ท้อถอยไม่ยอมแพ้นะคะ พร้อมไปต่อมากๆเลย พร้อมลุยทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณรู้ความจริงความรู้สึกอะไรในใจของเขา นะคะ และเขาก็รู้สึกว่าเขาสำนึกผิดหรือว่าเขาอึดอัดอะไรภายในใจ บางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเศร้าหรือว่าเสียใจหรือว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่เขาคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้ ความรู้สึกเก่าๆที่มันคุ้นเคยที่ได้เดทกันที่ได้เคยคุยด้วยกันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีการนิ่งออกไปการที่แบบคุยบ้างไม่คุยบ้าง ยังไม่ได้แบบ คอมมิตเมนต์ด้วยกันอะไรก็ตาม แต่มันยังคิดถึงคุณอยู่ณตอนนี้นะในเวลานี้นะคะ คนกองที่ 3 นะคะ ยังไงฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานนะคะ ทุกคนนะ อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอเลย วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ